เรื่องราวที่จะเสนอ ต่อไปนี้นะฮะ เป็นเรื่องราวของการ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย ทิ้งยุคเก่า ยุคเก่าก็หมายถึงว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี้ย ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี้ย ต้องทิ้งไป เหมือนกับ พระอาทิตย์ นะฮะ กำลัง ตกดิน ก็คือ ของที่เราใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ถึงเวลาที่มันจะต้องหมดยุคลง นะไม่ใช่ดาวรุ่ง นะแต่เป็น sunset เพื่อที่จะ เข้าสู่ยุคใหม่นั่นเองที่เป็นประเทศไทยตัวจริง หลังจากเรา อยู่หรือเกิดมาอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมา 89 ปี ยาวนานมากครับ ดังนั้นก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องจบยุคประเทศไทยตัวปลอม ที่เราอาศัยอยู่มาเนี่ยถึง 89 ปีนะ ถึงเวลาจบยุคสมัยประเทศไทยตัวปลอมนะฮะ ตั้งแต่ 2475 เราอยู่มาถึง 89 ปี โดยไม่มีประชาธิปไตยเลย เราถูกหลอกมา 89 ปีว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่จริงๆตัวเนื้อแท้จริงๆการปฏิบัติจริงๆการกระทำจริงๆการรักษาผลประโยชน์จริง รักษาผลประโยชน์เพื่อ เผด็จการทั้งนั้นเลยประชาธิปไตยไม่ได้เกิดไม่ได้งอกงาม คือเอามาใช้ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ นั่นแหละ เราจึงเป็นประเทศไทยปลอมกัน มายาวนานถึง 89 ปีโดย คนไทยไม่รู้และแยกไม่ได้เพราะไม่รู้และแยกไม่ได้นี่แหละครับ จึงอยู่กับมันมาอย่างยาวนาน บัดนี้ ถึงเวลาแล้วที่มันควรจะ เป็นซันเซ็ตจบยุคจบสมัยไปนะครับ ก็จึงมาทำคลิป ให้ประชาชนได้เรียนรู้กันว่าอดีต เราก็จะผิด ยึดผิด มาอย่างไร ก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้า มันก็เหมือนกับเราต้อง ใช้ธนูที่ต้อง ง้าง ดึงคันธนูไปข้างหลัง การไปข้างหลังคือการไปเรียนรู้สิ่งผิดพลาดของเรานั่นเองซึ่งผม ทำเป็นคลิปอธิบายไว้เราจะได้ เข้าใจจุด pain point จุดเจ็บปวดของเรา นะ ยิ่งเจ็บปวดเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแรงพุ่งไปข้างหน้ามากเท่านั้น นะครับดังนั้น ต่อไปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เรียนรู้ว่าเราทำผิดพลาดอะไรเราเข้าใจอะไรผิด เรายึดถืออะไรผิดมา เราก็จะได้ปล่อยมัน แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันต่างกันอย่างไรระหว่าง แบบเก่าที่เรายึดอยู่ทุกวันเนี้ย ในหัวสมองเรายึดอยู่กันอยู่เต็มอยู่เนี้ย กับอันใหม่ที่เราจะไป ไปเกี่ยวข้องไปเกิดไปใช้ด้วยนะครับ เป็นอย่างไร จะเห็นการเปรียบเทียบ ในคลิปวิดีโอที่ผมทำเอาไว้นี้ แล้วก็จะเข้าใจแจ่มแจ้ง นะเมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วก็จะเกิดปัญญาในระดับโสดาบันธรรมาธิปไตย คือเป็นโสดาบันแล้วก็ปกครองด้วยระบอบธรรมาธิปไตยด้วยไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยนะครับ ประชาธิปไตยชั้นสูง คือประชาธิปไตยที่เราใช้ทุกวันนี้เป็นประชาธิปไตยชั้นล่าง เมื่อยกระดับเป็นชั้นสูงแล้วชื่อมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นธรรมาธิปไตยนั่นเอง ดังนั้น เราจะพัฒนา ไปเอาประชาธิปไตยชั้นสูงเลย ไม่ต้อง เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เพราะทุกวันนี้เรายังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะครับเราเป็นเผด็จการอยู่ มา87ปี และเมื่อเราออกแล้วเราก็คิดว่าจะไปเริ่มต้นประชาธิปไตยกันเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่ผมมาบอกว่ามันสายเสียแล้วโลกยุคสมัยนี้ไม่ทันกินแล้ว เราควรจะได้มันตั้งแต่นานแล้วแต่ไม่ได้ แล้วพอจะได้มันก็หมดยุคสมัยมันซะแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างนี้ให้ถูกก่อน นะมันเป็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วไง มันหมดยุคหมดสมัยแล้วนะครับ ดังนั้นก็ต้องเรียนรู้โลกยุคใหม่เป็นอย่างไรซึ่ง โลกยุคใหม่นั้นประเทศไทยจะต้องไปเป็นชาติมหาอำนาจ ตามลิขิตของประเทศ ประเทศมีลิขิตนะครับ นะฮะถึงร.10แล้วนี่จะต้อง ประชาชนเนี่ยเป็นผู้นำประเทศเอง นะ ตามลิขิตแล้วรัชกาลที่1 ถึง 9ต้องแก้ปัญหากษัตริย์ต้องแก้ปัญหา จนทั้งหมดถึงงานที่สิ่งแล้วพระมหากษัตริย์ไม่ต้องมาแก้ปัญหาเลยแต่จะกลายเป็นประชาชนนี่แหละครับ นึกออกอะ ตกผลึกแล้วเนี่ยอ๋อที่แท้ประเทศมันประเทศไทยตัวปลอมนี่อ๋อที่แท้มันเป็นเผด็จการมาตั้ง89ปี อ๋อที่แท้เรายังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลย อ๋อพอเราจะเป็นประชาธิปไตยเอาโลกหมดยุคซะแล้ว <laughs> ก็หมดยุคประชาธิปไตยแล้วเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว ดังนั้นประชาชนจึง ต้องทำหน้าที่เรียนรู้อย่างรวดเร็วเพื่อก้าวกระโดด หรือเป็น potential ใหม่ potential คือมันเป็นถ้าเป็นกราฟก็เรียก เตรียมพุ่งขึ้นเลยอ่ะชันเลยทางชันเลย นะพุ่งขึ้นทะยานเป็น ดาวรุ่งเลยอย่างเงี้ย เพราะที่นี่ออกแบบไปให้แล้วให้ประเทศไทยเป็นดาวรุ่ง นะครับเพราะนั้นก็จะมีขบวน2ขบวนที่มันจะร่วม ทำประเทศให้เป็นดาวรุ่งก็คือขบวนที่1ต้องกู้ชาติก่อน กู้จากเนี่ยสภาพที่เราเสียหายเนี่ย กู้ชาติก็ต้องใช้ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2ในยุค AI ต้องใช้ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2นะฮะ พระเจ้าตาก1กู้สำเร็จแล้วเป็นแผ่นดินมีอยู่แล้วแต่ว่า ไอ้ตัวประชาชนมันยังต้องกู้ตัวประชาชนเนี่ยแหละ <laughs> นะ ซึ่งมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ต้องกู้ทางด้านซอฟต์พาวเวอร์นะครับเอาละ แล้วก็จะมีอีก กลุ่มหนึ่งก็คือผู้หญิงก็จะเป็นหนึ่งนารีขี่ม้าขาวนั่นเอง จะมีสองฝ่ายฝ่ายชายก็คือกบฏกู้ชาติประชาตักสอง กระบวนผู้หญิงก็คือหนึ่งนารีขี่ม้าขาว นะควงคทามุ่งสู่ดาว ทั้งสองกันชายหญิงเนี่ยจะมาร่วมกันเมื่อชายหญิงมาร่วมกันก็จะเกิดเป็น ระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเอง อ๋อระบอบมนุษย์ ระบอบมนุษยธรรมคือใช้หลักมนุษยธรรมที่ชายหญิงต้องเท่าเทียมกันเพราะนั้นก็จึงผงาดเติบโตพุ่งทะยานไปด้วยกันก็จึงมีสองทีมสองกลุ่ม นะที่จะพัฒนาเคียงคู่ไปเลยระหว่างชายหญิงนะเพราะฉะนั้นก็ มาแจ้งทราบว่าจะมีท่านจะพบ สองกลุ่มนี้สมานสามัคคีกัน นะแล้วก็พาประเทศเข้าสู่โหมด ตั้งครรภ์นั่นเองเมื่อผู้หญิงเข้ามาแล้วเข้าสู่โหมดตั้งครรภ์เลยเพราะผู้ชายมันสู้กันเละเทะประชาชนเสียหายเยอะแยะมากมายการจะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบของโลกนี้ มันต้องตายกันเป็นล้านๆอ่ะตายเป็น10 ล้าน ขึ้นไป แต่พอมาในยุคนี้แล้วไม่ต้องละเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เรามีประสบการณ์เราไม่จำเป็นต้องไปทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิด แบบใหม่เส้นทางใหม่ ก็โดยการ พลิกเปลี่ยนนะแต่ที่จะ เอาแบบที่ผู้ชายทำกันมาถล่มกัน ก็กลายเป็นเอาผู้หญิงมา ชูโรงมานำเป็นมาเป็นเมนก็คือ เข้าสู่โหมดตั้งครรภ์นั่นเองก็เอาผู้หญิงมาเป็นสัญลักษณ์แม่ผู้ตั้งครรภ์ ใช้เวลาตั้งครรภ์2 ปีครึ่ง นั่นหมายว่าจะมีรัฐบาลเฉพาะกาล2 ปีครึ่งเพื่อเปลี่ยนถ่ายจากยุคสมัยหนึ่งไปอีกยุคสมัยหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนระบบระบอบหนึ่งไปสู่อีกระบบระบอบหนึ่ง เพราะนั้นก็จะมีรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างนี้คงพอเห็นภาพกัน คงตามได้นะครับว่าเราอยู่ในประเทศไทยถูกปลอมแล้วเราก็จะต้อง หมดยุคหมดสมัยกันทีแล้วเข้าสู่ยุคใหม่แล้วก็จะมี การนำสองฝ่ายฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะครับฝ่ายชายกบฏกู้ชาติประชาตักสองฝ่ายหญิงก็หนึ่งนารีขี่ม้าขาว เพื่อจะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยกันโดยมีรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้น รัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้นอยู่เพียงแค่2 ปีครึ่ง ก็จะสถาปนาระบบระบบใหม่ก็จะเกิดเป็นประเทศไทยตัวจริงนั่นเองแล้วจะได้พบประเทศไทยจริงสักที นะ แต่เป็นอย่างนี้นะขอให้เข้าใจอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่า อาทิตย์หายไปแล้วเนี่ย นะครับ เหลืออยู่นิดหน่อยเลยนะครับขอซูมดูหน่อย หายไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็จะต้อง เตรียมเข้าสู่ยุคใหม่ได้แล้วฮะ นะครับเพราะที่ได้จบดับแสงไปแล้วก็เหมือนยุคสมัยปัจจุบันเนี้ย ต้องจบลงแล้วล่ะนะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะ ตั้งท้องอ่ะเตรียมตัวอยู่ในครรภ์ เหมือนเตรียมตัวเป็นดักแด้เพื่อจะเปลี่ยนใหม่นั่นเองดังนั้นขอเชิญทุกท่านเข้าสู่โหมด ตั้งครรภ์แห่งชาติกันได้แล้วขอเชิญครับ สวัสดีครับ